สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
พบกับเฟโฟ
ให้พ่อ
ยูทูบ
ทู
นี่นะคะจะมารีวิวพิกกี้กับป๊อบ
อี
อี ป๊อบอิเล็ก
อี
อีบุกวาที่ เราจะ กดที่ดูนะคะ นี่
เดี๋ยวพ่อกดยังไงอ่ะ
กด
กดเลย
ขยับนิ้ว แบบนี้ ถ้าขยับนิ้วไม่ได้ก็ กด กดก็ได้ นี่ จงเป็นเลเลเตเต เลเตเต เดี๋ยว ฟินเชอร์ ตายแล้ว ค่ะ แต่ว่ามันต้องวางข้างล่างนะ แต่ว่า มันกลับไปกลับมา ปีนมากันลงไปพิกกี้พิกกี้ ดูดูดูเฮ้ยค่ะ มันติดแขนด้วยมันซิ้วดอกเซน ติดนี่ ติดนี่เต้นรำกันได้ด้วยโดูติ
เต้นเต้นเต้น
เอาพี่ระวังบาดมือนะเฟย์ พี่เพิ่งเย็บ
เตียว
เตียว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 
เตียว
ถ้าต่อไปทำให้ดูนะคะ ตื้อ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 
ตื้อ มัน
ห้ามยืดนะคะเดี๋ยวแขนหลุด มันซิ้วกับเซนนะ
แขนหลุดไปดีเดียว
เอาน้องกระต่ายน้องกระต่ายเป็นตัวอย่างให้ดูหน่อย
ติดด้วยพอมันเหนียว
ไม่พี่ นี่นะ
มันเหนื่อย แต่มันติดตัวใหญ่ๆไม่ได้อะ แต่เฟยไม่มีน้องก็ต่อ
นี่ ไง กดไปด้วยนะคะอ่ะ ยืมผมพี่ก็ได้
อะไร
ไป
ทำหน่อย
ตัวปิดมันมากเลยเล่นทุกเวลาเลย ไปนอนกับแม่แดงก่อนไป หลับไปหลับดีกว่า
เดี๋ยว บ๊ายบายสวัสดีค่ะเดี๋ยวไปเครื่องอีกเครื่องนึงนะคะ
นะคะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ